เปิดประวัติอร พัทธีรา สาวที่ถูกจับตามองว่าเป็นแฟนใหม่ของต้นอาร์ตค่ะ เรียกได้ว่าถูกจับตามองอย่างมากสำหรับนักแสดงและดีเจสาวอย่างอร พัทธีรา หลังจากมีข่าวว่าเป็นสาวคนใหม่ของต้นอาร์ตไลสกุล อดีตแฟนสาวของสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์ โดยทั้งคู่ได้ควงกันไปออกกำลังกาย แถมยังพากันไปเลี้ยงข้าวหลังออกกำลังกายเสร็จแล้วอีกด้วยล่ะค่ะสำหรับสาวภัทธีรา เธอมีชื่อเล่นว่าออน เกิดวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจากประเทศนิวซีแลนด์ และปริญญาตรีสาขา Business Marketing เข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ หก ขวบค่ะ จากการแสดงละครเวทีกับครูชนประคันจันเรืองนั่นเองค่ะ จากนั้นก็เล่นโฆษณาในวัยเด็ก สองถึงสาม ชิ้น และยังเคยแสดงช่วงละครสั้น ในละครซุปเปอร์จิ๋วประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยสาวออนนั้นเธอเป็นนักแสดงทั้งละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ อาทิเรื่องสารแหน่สิบล้อ สารแหน่เห็นผี เป็นต่อ กุหลาบราคี และยังมีอื่นๆอีกหลายเรื่องเลยแหละค่ะ ปัจจุบันนี้เธอมีผลงานพิธีกร รวมถึง วี เจ อยู่ที่คลื่น เก็ต หนึ่งร้อยสองจุดห้า Bangkok International Hit Music Station และรายการ Nine Entertain นั่นเองค่ะ แหมเรียกได้ว่าดีกรีของเธอคนนี้ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ